สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราจะพาไปเก็บ ผักกุ่มฝรั่งนะคะ มันมันก็คือดอกเมเปิลนั่นแหละค่ะ อันนี้เราต้องทำไมทำไมเราถึงรู้รู้ว่าอะไรกินได้ไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วก็มีของกินได้หลายอย่างเลยค่ะที่ sweden นะคะ ที่เป็นผักป่าหรือว่าเป็นอะไรที่คนบ้านนี้เขาไม่กิน แต่พวกเราชาวเอเชียกินกันนะนะคะ ซึ่งมันก็มีประโยชน์นะคะ กินพืชผัก เราก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่เนาะที่เขาอยู่มาก่อน ซึ่งเขาก็เป็นคนถ่ายทอดว่าอันนี้กินได้ อันนั้นกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการดูวิธีการเก็บเก็บยังไงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณเขาจริงๆเขาก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ดูจาก YouTube นี่แหละค่ะ เพราะว่าเรามาอยู่ต่างแดนเราก็ต้องศึกษาด้วยว่าคนที่อยู่ต่างแดนเขาเขาอยู่กันยังไง แล้วก็เราเป็นคนชอบกินผัก มีอะไรที่เก็บกินได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เขาก็ไม่ได้ห่วงห้าม ยังไงไปรับชมว่าเราเก็บ ดอกเมเปิลกันนะคะ หลังเลิกงานไปชมเลยค่ะ ก่อนอื่นอยากให้ ท่านผู้ชมชมวิว จากห้องที่เราอยู่นะคะ อันนี้เป็นวิวทะเลค่ะ ก็ใกล้ที่ทำงานของเราเลยค่ะ ช่วงนี้แดดดีมากๆเลย แต่ว่าอากาศข้างนอกก็กำลังสบายค่ะ ไม่ ไม่ร้อนนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณสิบกว่าๆค่ะ ถือว่าอากาศดีทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสร็จงานแล้ว จะเก็บผัก โอ้ถ่ายมุมไหนไม่ได้ ต้องถ่ายมุมนี้ เนี่ยค่ะ ผักผักผัก ผักกุ่มฝรั่ง อันนี้กำลังกินเลย มันเหนียวมากเลย คือเหนียวแบบว่ามันมีน้ำหวานนะคะ เนี่ย แถวนี้ก็คงมีควันรถมีอะไรเนี่ย แต่เรากินให้ดู อืม หวาน เดี๋ยวไปกินกับ salad วันนี้เราเก็บผักกุ่มฝรั่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำมา salad salad กินนะคะ แต่เราต้องล้างน้ำเกลือก่อน ก็เขามีความหวานนะคะ ที่ช่อเนี่ยก็จะมีแมลงเข้ามากินน้ำหวานอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ขอกินกาแฟนิดนึง <laughs> อันนี้คือผัก salad ที่เราจะกินด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ก็เริ่มต้นด้วย tuna นะคะ เราจะเปิด tuna ใส่ไปในนี้นะคะ นี่เป็น tuna ในน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เราก็จะเทลงไปเลย แล้วมาทานด้วยกันเลยค่ะ